เธอเธอตรงนั้นมีอะไรอะไปดูดิ
อะไรอ่ะ
นั่นนั่นตรงนั้นน่ะ
อะไรหรอ
นู้นเดินไปดูอีก
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
นู่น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 ตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่มีนะ
เอาผมมือเข้าไป บ๊ายบาย <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> บ๊ายบาย
โอ๊ย หลอกแนนโนมาทิ้งเกาะ มันจะกินอะไรเนี่ย ดีนะแนนโนมีโปรตีน Dmon อ้าว ไม่มีน้ำกินกับอะไรเนี่ย มะพร้าว รอดตายแล้วกู Dmon โปรตีนผสมกับน้ำมะพร้าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย รอดตายแล้วเว้ย อร่อยอ่ะโปรตีน Dmon กินกับน้ำมะพร้าวก็อร่อย แล้วเดี๋ยวโนจะกลับบ้านยังไงเนี่ย แล้วกูจะกลับบ้านยังไงวะ